สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปลาย channel ชัยมงคลนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมา รับชมการเปิดราคาควายนะครับวันนี้เปิดเยอะนะครับ มีทั้งหมดอยู่ก็ประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะครับ นี่คือ ID Line นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านที่อยู่ในเขตจังหวัดอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ98 098 988 0053นะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ อยากถ่ายคลิปนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมวัลลภ ผลวิบูลย์ครับอยู่หมู่ 4 ตำบลทุ่งนางงามจังหวัดอุทัยธานีครับอำเภอลานสัก
ครับผมอยู่ลานสักเนาะ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่ลุงครับ
จะเปิดแม่นี้เนาะก่อนเลยเนาะโอ้โหแม่ลูกนี่สูงเท่าไหร่ครับ
ครับ 142
142นะครับ 140บวก142เนาะครับ
รับประกัน ที่140
โอเค วัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่นี้มีลูก ตัวเล็กใช่ไหมครับตัวเล็กเกิดได้กี่วันแล้วครับนะ
ใช่ครับ ประมาณครึ่งเดือนครับตั้งแต่วันที่3ครับผม
อ๋อวันที่3เป็นเพศอะไรครับ
เพศเมียครับ
เป็นเพศเมียเนาะ โอ้เป็นลูกของ
เป็นโรคของซุปเปอร์บิ๊กไอฟาร์มครับผม
ซุปเปอร์บิ๊กไอฟาร์มนะครับมีหลอดมีใบครบ
ครบครับหลักฐานครบครับ
โอเคครับ แม่นี้ชื่ออะไรนะ
แม่ลุงครับผม
แม่ลุงกับลูกนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ลองไว้ 135,500 5,000ครับ
135,000นะครับ
ต่อรองได้ครับผม
135,000นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนสูงนะครับ142นะครับ แข้งขาดีครับ โอ้แม่ใหญ่ครับแม่นี้ ลูกได้เดือนยังครับ
ยังไม่ได้ครับครึ่งเดือนได้
อ๋อประมาณครึ่งเดือนนะครับ เป็นเพศเมียครับ แม่นี้สวยครับแม่นี้ใหญ่ดี135,000นะครับท่านผู้ชมครับ น่าสนใจนะครับ
ลูกสวยครับลูกล่ำ
เป็นสายของซุปเปอร์ลูกซุปเปอร์นะครับมีหลอดมีใบครบ นี่นะครับลูก ประมาณครึ่งเดือนนะครับ ให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วครับบูมันเนี่ย
ตัวนี้ตัวที่5ครับผม
ประมาณตัวที่5เนาะ
ตัวที่5ครับ
เดี๋ยวจูงมาถ่ายให้ทางท้ายหน่อย
ตรงนี้จะยุบหน่อยครับกินฟางอย่างเดียว
ครับโอ้รังนมก็ใหญ่นะครับนี่ลูกชายนะครับซุปเปอร์ เป็นลูกสาวซุปเปอร์นะครับ ลูกสาวซุปเปอร์ มีหลอดมีใบครบนะครับ แม่อะไรนะลืมละ
แม่ลุงครับผม
แม่ลุงนะครับพร้อมลูกนะครับ เป็นเพศเมียนะครับ แม่ลุงนี่สูงที่ประมาณ142นะครับ ลูกสาวซุปเปอร์มีหลอดมีใบครบนะครับ135,000ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเคนะครับวันนี้เปิดหลายตัวอ่ะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมแม่นู้นนะครับ แม่นี้ สูง132นะครับแม่นี้ครับ แม่นี้สูง132นะครับ แล้วนี่ใช่ลูกเขาไหม
ใช่ครับ
เป็นเพศ
เพศผู้ครับ
เป็นเพศผู้นะครับอายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุประมาณ10 เดือนครับ
ประมาณ10 เดือนนะครับ อยู่ในท้องนี่น่าจะมีเนาะ
น่าจะมีครับผมซื้อต่อเข้ามามีพ่อคุ้มฝูงครับ
เป็นพ่อคุ้มฝูงนะครับแล้วตัวนั้นก็เป็นพ่อฝูงใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ในท้องนี่ก็น่าจะมีนะครับลูก10 เดือนแล้วน่าจะมีสักอ่อนๆเนาะ สูง132แล้วครับแม่นี้กับลูกเปิดไว้เท่าไหร่นะ
65,000ครับ
65,000นะครับ ชื่อแม่
แม่ซับครับ
ซับนะครับ รอ อย่าเริ่มอย่า เพศผู้เนาะเพศผู้นะครับ อายุประมาณ10 เดือนนะครับเป็นพ่
พ่อคุ้มฝูงครับ
อฝูงนะครับทับไว้ แล้วแม่ซับนี่ก็สูง132นะครับ60,000เท่าไหร่นะ
65,000ครับ
65,000นะครับพร้อมลูก และอยู่ในท้องนี่น่าจะมีนะครับเพราะว่าเจ้าของก็บอกว่า พ่อฝูงน่าจะทับไว้นะครับ เขาจะกลัวหน่อยหนึ่งยาวลูกยาวอ่ะ แข้งขาสวยครับ มีแก้มจ้ำนะครับมีอ่องอยู่2อ่องนะครับ พร้อมลูกอายุ10 เดือนเพศผู้นะครับ แม่ลุงนะครับสูง132นะครับ 65,000 บาทนะครับท่านผู้ชม
แม่ซับครับ
แม่ซับใช่ไหมแม่ซับแม่ซับ สนใจก็ โทรมาที่เบอร์อะไรนะครับ
0613727450
ครับ
วันลบผลวิบูลย์ครับ
คุณวันลบนะครับ ต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
ครับผม
ราคาต่อรองได้นะครับยังมีอีกเนาะ
มีครับมีรุ่น
ไปทางนู้น ตัวนู้นเลยครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อวันครับ
ชื่อวัน โอ้โหเป็นเพศผู้นะครับเป็นโอ้โหสวยครับตัวเนี้ย แล้วพ่อไหนครับเนี่ย
พ่อของกรมปศุสัตว์ครับ
พ่อกลมนะครับโอ้โหให้ลูกสวยมากเลย สูงเท่าไหร่นะ
132ครับ
130 บวกเนาะ
ครับ
ชื่อวันเนาะ
ครับ
ชื่อวันเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
42,000ครับ
42,000นะครับตัวนี้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเป็นเพศผู้นะครับอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ ใกล้ๆ2 ขวบแล้วครับ
อ๋อใกล้ๆ2 ขวบนะครับ โอ้สวยตัวนี้สวย เจ้าวันนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าวันนะครับเป็นลูกกลมกรมปศุสัตว์ครับ 42,000นะครับ สูง130 บวก โอ้ทรงเขาสวยดีครับทรงเขาทรงนี้ <laughs> ชื่อวันนะครับอายุยังไม่ถึง2 ขวบ
ครับผม
ส่วนสูงตอนนี้130 บวกนะครับ 42,000ครับเป็นเพศผู้ครับสวยดีครับสนใจโทรมาต่อรองราคาได้นะครับขอบคุณบรรลบ ยังมีอีกใช่ไหม
มีครับมีเชือก
มี 2 ตัวเนาะไป ตัวนี้ เป็น <laughs> เดี๋ยว
ผมตีเชือก
ไม่เป็นไรหลักเดี๋ยวเราตามถ่ายก็ได้ ตัวนี้เป็นเพศ
เพศผู้ทั้งคู่ครับ
ผู้ทั้งคู่นะครับ ตัวนั้นก็เป็นเพศผู้นะครับเป็นเผือกเนาะ
ครับ
จึงเป็นลูกของแม่
แม่นี้ครับ
นี้นะครับ
เป็นพี่ของสาวเป็นพี่ชายตัวนี้ครับ
อ๋อครับครับ เผือกตัวนี้นะครับ เป็นเพศผู้ครับ เป็นลูกของแม่ลุงเนาะ
ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุประมาณ ขวบกว่าๆครับได้น้อง
อ๋อก็ได้น้องตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วตัวนู้น เป็นเพศผู้เหมือนกันเนาะ
เพศผู้ครับมัน
ก็เป็นตัวเท่าไหร่ครับอ่ะเปิดตัวเผือกเท่าไหร่
ตัวเผือกกันเปิดไว้42,000ครับ
ตัวเผือกนะครับ42,000นะครับ แล้วก็ตัว
ตัวโน้น32,000ครับ
32,000นะครับ เป็นเพศผู้เหมือนกันอายุก็ประมาณขวบหน่อยๆ
ครับ ได้น้องพอดี
ได้น้องพอดีนะครับ นี่ <laughs> ฮ่าฮ่า เอาละครับท่านผู้ชม ก็ตัวนี้ก็ชื่อวันนะครับ แล้วก็ตะกอสองตัวนี้นะครับ เป็นเพศผู้ เปิดไว้ตัวหนึ่งก็42,000นะ ตัวหนึ่งเท่าไหร่นะ
ตัวนึง32,000ตัวนึง 42,000ครับ
ตัวหนึ่ง32,000ตัวหนึ่ง42,000นะครับ ตัวเพศตะกอสองตัวนั้น แล้วก็แม่ลุงนี่ก็กับลูกนี่ 135,000แล้วก็แม่ซับนุ่นกับลูกก็
5,000ครับ 15,000
65,000นะครับ สนใจยังไงโทรมาต่อรองราคาได้กับคุณวัลลภนะครับ แม่ลูกนี่น่าสนใจครับแม่ลูกเนี่ย
ให้ลูกดีมาก
เป็นควาย ค่อนข้าง เป็นแม่บล็อกได้อันเนี้ยสูงค่อนข้างสูงนะครับ
ตอนนี้จ่อยหน่อยมีแต่ฟาง
<laughs> นี่ครับลูกซุปเปอร์นะครับมีหลอดมีใบครบนะครับ สูง142นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับฝ่ายชนะชัยมงคลนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็ โทรมาต่อรองราคาที่คุณวัลลภนะครับ พิกัดก็อยู่ที่ ลานสักเนาะ
ลานสักครับ
ครับ ทางก็จบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ